หน่วยดอกไม้แสนสวย เรื่องการทดลองอินดิเคเตอร์จากพืช สิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน กะหล่ำปีม่วงมีใบสีแดงทับทิมจนถึงม่วงเข้ม เติบโตได้ดีในสภาพอากาศเย็น เมื่อนำไปแช่น้ำร้อน จะทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน จึงถูกนำมาใช้เป็นอินดิเคเตอร์ตามธรรมชาติได้ อินดิเคเตอร์คือสารที่เปลี่ยนสีได้เมื่อสัมผัสกับสารอื่น อุปกรณ์ได้แก่ กะหล่ำปีม่วง มะนาว น้ำร้อน1แก้ว น้ำเย็น1แก้ว และหลอดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกะหล่ำปีม่วงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำน้ำร้อนนะคะ เทลงในแก้วใบที่1 แล้วก็เทน้ำเย็นลงในแก้วใบที่2 หลังจากนั้นก็จะนำกะหล่ำปีที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว ใส่ลงไปในแก้วทั้งสองใบเลย แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนสีของน้ำในแก้วทั้งสองใบนะคะ เด็กๆคิดว่าแก้วใบไหนเปลี่ยนสีเร็วกว่า แล้วก็มีสีเข้มกว่าคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะนำแก้วที่มีน้ำสีเข้มกว่านะคะ เพื่อมาทดลองอินดิเคเตอร์ของเรานะคะ แบ่งออกเป็น2แก้วเท่าๆกันเลยแบบนี้ คุณครูจะลองเติมน้ำมะนาวลงไปในแก้วน้ำกะหล่ำปีสีม่วงใบที่2นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำกะหล่ำปีสีม่วงของเราไหมคะ แก้วใบที่1นะคะ คุณครูก็จะเป่าลมหายใจลงไปในแก้วน้ำกะหล่ำปีสีม่วงนะคะ เป่าลงไปหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ สรุปการทดลองนะคะ แก้วใบที่1นะคะ คุณครูได้เป่าลมหายใจลงไปในน้ำกะหล่ำปีสีม่วงหลายๆครั้งนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในลมหายใจของสิ่งมีชีวิตจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ จึงทำให้น้ำของกะหล่ำปีสีม่วงเปลี่ยนไปนะคะ เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เจือปนอยู่ ถ้าเราเป่านานๆหรือเป่าหลายๆครั้งนะคะ สีก็จะเปลี่ยนมากขึ้นค่ะ ส่วนแก้วใบที่2นะคะ คุณครูก็ได้เติมน้ำมะนาวลงไปในน้ำกะหล่ำปีสีม่วงนะคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำกะหล่ำปี จะเป็นสีแดง เนื่องจากน้ำมะนาวนะคะ มีรสเปรี้ยว หรือมีความเป็นกรดนะคะ ถ้ามีความเป็นกรดเข้มมาก น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือว่าถ้าเราเติมน้ำมะนาวลงไปในปริมาณที่มากขึ้น น้ำก็จะเปลี่ยนสีมากขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะไม่มีน้ำกะหล่ำปีสีม่วงนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้น้ำดอกอัญชัน หรือว่าน้ำกระเจี๊ยบแทนก็ได้ค่ะ